รักสามัคคี มีระเบียบวินัย ใฝ่เรียนรู้เพื่อคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว supansa พันนา ครูโรงเรียนบ้านหนองคูโนนแก้วหนองอีย่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง กลุ่ม ซี อี โอ วังหินหนึ่ง วันนี้ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญชมได้แล้วค่ะ
ด้านกายภาพ หนึ่ง ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความสะอาดของห้องเรียน มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียน และคุณครูอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย และสะอาด บริเวณภายในรอบห้องเรียนมีความสะอาดและปลอดภัย มีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ในห้องเรียนอย่างเรียบร้อย สอง บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายแสดงสถิติการมาเรียน ป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้น มีสัญลักษณ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีตารางสอน ตารางเรียน มีป้ายแสดงข้อตกลงในห้องเรียน มุมแสดงผลงานของนักเรียน มุมส่งเสริมการอ่าน มุมสำหรับเก็บแปรงฟันและแก้วน้ำ มุมจัดป้ายนิเทศเหตุการณ์ปัจจุบัน และมีสื่ออุปกรณ์ ไอ ซี ที ที่พร้อมใช้งาน บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพสะอาด พูดจาสุภาพ เป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาในการปฏิบัติงาน มีความใส่ใจและตั้งใจสอน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความสนใจใฝ่เรียนรู้ และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้เรียนกล้าคิดกล้าแสดงออก ฝึกเรียนรู้ ฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอน เพื่อดึงดูดให้นักเรียนมีความสนใจมากขึ้น ด้านคุณภาพครู หนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีเอกสารประจำชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบันครบถ้วน มีการช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียน โดยศึกษาประวัติข้อมูลจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล สอง การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม สาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการประเมินตามสภาพจริง โดยแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียน และจากชิ้นงานของนักเรียน มีกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน นักเรียนอ่านออกเขียนได้ตามระดับชั้น มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ปฏิบัติตามข้อตกลง กฎระเบียบของห้องเรียน คือ จัดวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ ช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องเรียน และตั้งใจเรียน สอง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม ซึ่งสอดคล้องกับโครงงานคุณธรรมของห้องเรียน เรื่องห้องเรียนคุณภาพ ห้า ดาว ทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัย และรักความสะอาดมากขึ้น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และตั้งใจเรียน ทั้งนี้ นักเรียนมีค่านิยมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักการออมเงินเป็นประจำทุกวัน และมีจิตสำนึกที่ดีต่อตนเองและทุกคน รู้จักการบันทึกความดีอย่างสม่ำเสมอ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ห้องเรียนคุณภาพชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองคูโนนแก้วหนองอีย่าของเรา น่าอยู่ น่าเรียน น่าศึกษาหาความรู้ไหมคะ การนำเสนอห้องเรียนคุณภาพในครั้งนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคูโนนแก้วหนองอีย่า คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ให้คำปรึกษาและให้กำลังใจในการทำงานในครั้งนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่คอยติดตามผลงานของดิฉัน ขอขอบพระคุณค่ะ